นะครับ ตอนนี้ก็มี Ranger ใหม่เข้ามาครับ เทพเจ้าดาวเหนือนะ ไปดูที่กาชานะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวพวกนี้ฮะ มาใหม่ฮะ ถ้าคนที่เล่น LINE Ranger อยู่นะ ก็มาสุ่มได้อะมีอุปกรณ์เข้ามาใหม่ มีนี่ฮะพวกนี้ นี่เป็น Ranger นะ เข้ามาใหม่ด้วย ตัวเทพๆทั้งนั้นนะ แล้ววันนี้เราจะมาเก็บเพชรให้ได้แค่30พอนะ น่าจะดีนะ ลอง โอเค ลองเอาคะแนน F ก่อน F สักครู่นะ คะแนน ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใครออกเกมใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่มีใคร ลบเกมไปทิ้ง ก่อน รอให้เปลี่ยนแล้วก็จะมาสุ่ม แบบ เอา อะไร เอา ลองมาสุ่มกาชาดูนะ แบบอันนี้ จะได้ไอตัวอันพวกนั้นบ้างนะ มันน่าจะอันใหม่นะ ไม้กวาดมินิ ครับ อันใหม่ฮะ เอาอันนี้อันใหม่ๆโอ้เพิ่มโอกาส โอ้ Ranger ใหม่ก็มา มีอีเวนต์ด้วยนะ อีเวนต์ นะ ผมขอบอกว่ามันอยู่ที่ไหนนะ ให้ไปเตะพิเศษนะ เฮ้ยอยู่ได้แล้วโอ้ มูน ในดื่มไปทำไม เฮ้ย มี Ranger ใหม่เข้ามา นี่ฮะ นี่ Ranger ใหม่ อยู่ที่ด่านนี้แหละ เห็นไหม เริ่มมีอะไรที่ได้มาเยอะๆแล้วนะ มีซูเปอร์ลีโอนาร์ดในนี้ด้วยนะ ถ้าใครอยากได้ก็มาเข้ามาเล่นกันเยอะๆ จากนี้ มีดาวคองดาวเคราะห์อะไรก็ไม่รู้ นะ นี่ ถ้ายิ่งยากก็ยิ่งได้ Ranger เราไปดูด่านสุดท้ายกันเถอะ นะถ้าใครผ่านได้ก็โอเคนะ นี่ฮะ มีแต่พวก อาวุธครับ นี่ นี่ว้า แต่ผมไม่มีทางหรอกไปเล่นด่านนั้นอะ อาจจะมีอีเวนต์ แบบ เหมือนว่ายังเป็นตัวเก่าอยู่ใช่ไหม โอเคนะ ยังเป็นตัวเก่าอยู่นะ หรือจะเล่นด่านนี้ก่อนดีนะแต่เล่นด่านขนาดง่ายๆนะ มาอัพเวลบ้างนะ ช่วงนี้ขี้เกียจอัพเวลนะ มาผมจะสุ่มให้ได้ไอตัว AK นี่ก่อน นะ สุ่มให้ได้ไอตัว AK เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ของมันนะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามัน อ่านว่าอะไร ใช้คน super master อุ้ย เฮ้ยผมทำผิดพลาดอะไรกลับไปแป๊บนึงแป๊บนึง ป่า เริ่มใหม่อะ เสียตังค์เลย เห็นไหมเนี่ย เงินผมเงินเงินเงิน เข้าใจไหมว่าเงิน ของผมยังไม่ได้คนเลือกคน เสียไปอีก3อีกแล้วโอ้โห มา เอา ranger เข้ามาช่วยอีก ก็ผมยังไม่ได้เป็น master นะ super master แบบนี้นะ แข่งไปเลยแข่งไปเถอะ นี่เล่นเกมหลายเยอะ ทุบ ทุบ เกือบ
ไม่ออกไปเลยเหรอ ยังไม่ออกไปเหรอ
ไปไหนฮะ มีอีเวนต์ใหม่มา ranger ใหม่ก็มี
ปิดลูก
ด่านจะ stage จะผ่านแล้วแม่ stage ผ่านขอให้ได้ AK เถอะ เดี๋ยวต้องไปแล้วนะ ต้องไปแล้วขอให้ได้ AK เถอะ stage เคลียร์ เลเวลต้อง up ให้ได้30 AK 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 น้ำยา ranger อยากได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็สุ่มไม่ได้เนาะ
ไปเข้าน้ำลูกไป
โอ้ยแม่เดี๋ยวไปอ่ะเดี๋ยวไปลา